สวัสดีทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มานำเสนอขายรถบรรทุกมือสองกันเช่นเคยนะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็มีรถจำนวน 3 รายการหรือ 3 พ่วงนะครับ พ่วงแรกนี่เป็นฮีโน่วิกเตอร์นะครับปี 60 เกือบจะ 61 นะครับ ตัวนี้ลูกค้าเครดิตดีก็ฟรีดาวน์กันไปเลยนะครับแม่ลูกใส่ของได้ 33 ตันเลยนะครับพ่วงนี้ใส่ของได้เยอะนะครับ สภาพสวยๆนะครับ ใช้งานมาก็ไม่เยอะนะครับรถใช้งานมาประมาณ 300,000 กว่ากิโลเมตรนะครับ เนื่องจากทีมงานของรถบรรทุกมือสองเราก็ได้ไปประมูลกันมาจากบริษัทไฟแนนซ์แห่งหนึ่งนะครับ ที่ต้องประกาศให้คุณลูกค้าทราบที่ว่าไปประมูลมาจากไฟแนนซ์ก็เนื่องจากรถ ได้จอดอยู่ที่ไฟแนนซ์นานนะครับก็เลยใช้งานไม่ค่อยเยอะนะครับ เป็นไมล์แท้นะครับ 300,000 กว่ากิโลเมตรนะครับใช้งานไม่เยอะนะครับ เป็นฮีโน่วิกเตอร์ปี 6 เอา 61 ก็แล้วกันนะครับ ตัวนี้ลูกค้าถ้าเครดิตดีฟรีดาวน์กันเลยนะครับ ราคาประกาศขาย 1,850,000 บาทนะครับเป็นราคาที่ต่อรองได้ ส่วนชุดแต่งเป็นกันฝุ่นนี่ ก็รู้สึกว่าคนขับเขาจะถอดเอาของเขาออกไปนะครับเดี๋ยวทีมงานของเราก็มีใส่ให้คุณลูกค้านะครับ จะต้องการใส่ยาวใส่กว้างเท่าไหนก็ได้เลยนะครับ เอกสารพร้อมโอนกันเลยนะครับ แม่ลูกใส่ของได้ประมาณ33 ตันนะครับสำหรับพ่วงนี้วิกเตอร์นะครับฮีโน่วิกเตอร์ กระบะสมิธแท้นะครับแม่ลูก การันตีว่ารถพร้อมใช้นะครับสภาพยางโดยรวมอยู่ที่ 95% กันเลยนะครับ สวยๆนะครับใส่ของได้เยอะๆนะครับ ท่านหนึ่งท่านใดสนใจจะรับไปใช้งานก็โทรทักทายกันมาได้นะครับเบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อได้ก็โทร 092 667 0899 นะครับ นี่นะครับเครื่องยนต์สวยๆแห้งๆกันเลยนะครับ ก็เนื่องจากประมูลมาแล้วก็มาเก็บงานเล็กๆน้อยๆทำสีเฉพาะรอบนอกนะครับรถไม่เคยมีอุบัติเหตุนะครับสภาพเดิมๆ หน้าเดิมหัวเดิมเครื่องเดิมนะครับ สวยมากนะครับช่วงล่างแห้งๆนะครับไม่มีเปียกมีเปรอะนะครับ กระบะสามิตแท้นะครับแม่ลูก ตัวลูกก็เป็นสามเพลาแท้กันเลยนะครับภายในเฟอร์นิเจอร์ครบๆนะครับ ราคาประกาศขายกันสำหรับพ่วงนี้ 1,850,000 นะครับเป็นราคาที่ต่อรองได้ การันตีว่ารถสวยนะครับสนใจจะมาชมรถก็โทรทักทาย add ไลน์กันมาได้นะครับ QR Code โชว์อยู่ด้านหน้าวิดีโอตลอดนะครับ นี่นะครับรหัสคัสซีนะครับน็อตล้อสักตัวเดียวก็ไม่มีขาดนะครับสวยๆนะครับสภาพยางพร้อมใช้ ท่อพักท่อเสียยังอยู่จุดเดิมตำแหน่งเดิมนะครับรถเดิมมากๆเลยนะครับ เป็นกระบะสมิธแท้นะครับแม่ลูกเลยนะครับ ก่อนในคลิปนี้มีทั้งหมด3รายการนะครับแต่ช่วงรายการท้ายๆก็จะเป็นวิดีโอที่ค่อนข้างสั้นนิดนึงนะครับ ก็จะเน้นๆอยู่ตัวนี้นะครับเนื่องจาก ตัวนี้เป็นตัวหลักของในวิดีโอนี้นะครับ นี่นะครับสภาพสวยๆนะครับ เอกสารพร้อมโอนกันเลยนะครับ สนใจจะซื้อกันแบบสดหรือจัดไฟแนนซ์ก็ทักทายกันมาได้นะครับ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดไกลๆนะครับ มีทีมงานจัดส่งให้ได้ถึงหัวบันไดบ้านเลยนะครับ หรือคุณลูกค้าต้องการจะเช็คไฟแนนซ์ เช็คกับ ตัวท่านเองนะครับ พื้นฐานเบื้องต้นนะครับ การเช็คไฟแนนซ์ก็ไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ เพียงแต่ท่านแจ้งชื่อจริงนามสกุลจริงมาก็ทางทีมงานของเรา สามารถจะเช็คเครดิตเบื้องต้นให้คุณลูกค้าก่อนได้เลยนะครับ ว่าตัวท่านนั้นจะ ทำยอดกับไฟแนนซ์ได้ประมาณเท่าไหร่นะครับ สามารถรู้ล่วงหน้าได้เลยนะครับ ก่อนที่จะออกเดินทางมาชมรถนะครับ ก็สนใจก็ทักทายกันมา add ไลน์กันมาได้นะครับ คันต่อไปนี้ก็เป็น Isuzu นะครับ
พ่วงสีชมพูนี้เปลี่ยนยางใหม่ให้ 22 ล้อเลย
360 ปี 65 ตัวนี้ก็ถ้าเครดิตดีก็ฟรีดาวน์นะครับ
พ่วงสีชมพูยางใหม่ 22 ล้อเลยครับ
ตัวนี้ก็ใส่ของได้ 32ตันกว่านะครับ ตัวนี้ Isuzu 360 ปี 57 ตัวนี้ราคาประกาศขายกันอยู่ที่1,700,000นะครับ ลูกค้าเครดิตดีก็เกือบจะฟรีดาวน์กันเลยนะครับ นี่เลยครับใส่ของได้ 32 ตันเหมือนกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านเลยนะครับ ที่กดติดตามกันอยู่ทางช่อง YouTube Facebook TikTok นะครับ สวัสดีทุกๆท่านไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ก็ต้องขอโทษท่านผู้รับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ขอเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ก็ตัวท้ายนี่เป็น Isuzu 360 แรงม้ารถจดทะเบียนปี 65 น้ำหนักบรรทุกได้ 32 ตันกว่านะครับ ราคาประกาศขายกันอยู่ที่2,600,000นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเปลี่ยนยางใหม่ให้คุณลูกค้าทั้งหมดเลยนะครับ 22 ล้อ ราคาประกาศขาย2,600,000ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ สวัสดีทุกๆท่านไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ